สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ บทสรุปนะครับ เตรียมตัวก่อนอัปเดตไปเป็น Windows 11 นะครับ ตัวเต็มในวันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 ตุลาวันอังคารนะครับ วันที่ 5 นี้จะมี Windows 11 ออกมาให้อัปเดตนะครับ ก็มีคนหลายคนถามว่าผมที่ใช้อยู่ใน Windows ปัจจุบันนี้ Windows 11 อยู่เนี่ยจะอัปเกรดไปเป็น Windows 11 ตัวเต็มเลยได้ไหมนะครับ ก็ สิ่งที่จะชัวร์ที่สุดก็คือนะครับ เราต้องล้างเครื่องออกนะครับ ล้างเครื่องนี้ออก แล้วก็กลับไปลง Windows 10 นะครับ เพราะว่าตามที่ผมไปอ่านมาใน Microsoft ที่เขาเขียนมาครับ เขาบอกว่าจะอัปเกรดจาก Windows 10 ไปเป็น Windows 11 ได้ฟรีนะครับ ในวันที่ 5 นะครับ ก็คือแสดงว่าเขาจะให้อัพจาก 10 นะครับ อัพจาก 10 ไปเป็น 11 เพราะฉะนั้นก็คือตัวที่เราได้ใช้อยู่ปัจจุบันนี้เป็นตัว Dev นะครับ หรือเป็นตัวอะไรนะ Beta Channel นะครับ มันก็เป็นคนละตัวกันนะครับ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะไปต่อตรงนั้นได้นะครับ คิดว่า ต้อง ไปเตรียมตัวใน Windows 10 แทนนะครับ ก็คือล้างออกเลยครับ แล้วก็ลง Windows 10 ให้เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับวันที่ 5 มาแล้วก็อัปเดตผ่าน Windows เลยนะครับ ผ่าน Windows Update แล้วก็จะเป็น Windows 11 นะครับ เพราะฉะนั้นก็หลายคำถามถามมาสรุปก็คือให้ไป ลง Windows 10 นะครับ ล้างออกนะครับ เดี๋ยว อะไร ลืมปิดไลน์นะครับ ก็ไป ติดตั้งนะครับนี่วันนี้นี่วันที่ 1 นะครับ เดี๋ยววันที่ 4 ผมก็จะล้างเครื่องผมออกเหมือนกัน นะครับ ล้างเครื่องออกนะครับ เมื่อถึงวันที่ 5 ผมก็จะทำการอัปเดตเลยนะครับ เปลี่ยนเป็น 10 จาก 10 เป็น 11 นะครับ ตัวเต็มเลยนะครับ แต่จะมีอีกเครื่องหนึ่งที่ผมลงเป็น Windows 11 อยู่แล้วนะครับ Windows 11 อยู่แล้วนี่ผมก็จะปล่อยไว้และจะลองให้ดูว่าจาก 11 ตัวที่เป็น Dev ตัวที่เป็นที่ใช้ให้ปัจจุบันนี่ที่เราโหลดมาเนี่ยครับ จะสามารถอัปเดตไปเป็น 11 ตัวใหม่ตัวถาวรเนี่ยครับตัวเต็มนี่ได้ไหมนะครับ ผมก็จะลองให้ดูนะครับ ผมก็จะเหลือไว้เครื่องนึงนะครับ แต่ที่ชัวร์ที่สุดก็คือ ลง Windows 10 แล้วก็อัปเดตไปเป็น 11 นี้ได้แน่นอนนะครับ แต่ 11 เป็น 11 เลยนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขาจะยอมไหมนะครับ แล้วก็ไฟล์ ISO นะครับ บางคนบอกว่าเขาจะปล่อยเป็น ISO ออกมาไหมนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเขาปล่อยเป็น ISO มานะครับ ถ้าเขาปล่อยเป็น ISO มานี่ก็ สามารถลงได้เลยนะครับ แต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะปล่อยออกมานะครับ น่าจะเป็นแบบ อัปเดตผ่าน Windows Update นะครับ ก็คงไม่ได้เป็นไฟล์ ISO มาครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ต้องรอถึงวันนั้นก่อน เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ ท่านไม่ต้องรีบก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวให้ผมทำคลิปแล้วก็ให้ทำเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ผมจะบุกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวท่านค่อยตามมานะครับ คำถามถัดมาครับ เครื่องทีนี้เครื่องครับ เครื่องรุ่นเก่าจะได้อัปเดตเลยไหมในวันนั้นนะครับ เครื่องที่รุ่นเก่านะครับ ต่ำกว่าปี 2016 ไปนะครับ ที่ไม่มี TPM 2.0 นะครับ TPM ไหม Touch Platform Module TPM นะครับ ผมชอบพูดสลับกันนะครับ ก็คือเครื่องที่เป็นรุ่นเก่าๆนะครับ จะไม่สามารถอัปเดตได้ในวันนั้นนะครับ ก็คือวันที่ 5 นี่หมดสิทธิ์ไปนะครับ คุณไม่ได้ไปต่อนะครับ ยกเว้นคุณติดตั้ง Windows 11 ตัวที่ Dev ที่ออกมาในครั้งก่อนๆจะยังใช้ได้อยู่ แต่ตัวใหม่นี้ครับจะยังไม่ตัวเต็มนะครับ จะไม่สามารถติดตั้งได้ในเครื่องรุ่นเก่านะครับ เครื่องรุ่นใหม่จะได้เดินทางก่อนนะครับ เครื่องรุ่นใหม่นี้ได้อัปเดตแน่นอนนะครับ แต่เครื่องเก่าเช่นผมมีนะครับ Lenovo รุ่นเก่าๆนะครับ ก็ต้องรอนะครับ Microsoft ประกาศชัดเจนว่าเรื่องรุ่นเก่าก็สามารถอัปเดตหรือว่าติดตั้ง Windows 11 ได้นะครับ แต่ยังไม่ใช่วันที่ 5 ก็คืออาจจะเป็นกลางปีหน้าหรือปลายปีนี้นะครับ แต่ที่นี่คือกลางปีหน้านะครับ เขาจะทำการปล่อยตัวไฟล์ ISO ออกมาเพื่อเครื่องรุ่นเก่านะครับ ที่ติดตั้ง Windows 11 ผ่าน Windows Update หรือติดตั้งผ่าน ทั่วไปไม่ผ่านนะครับ ตัวที่เต็มนะครับ แต่ไฟล์ ISO ที่ได้มานะครับ ที่ได้มาสำหรับเครื่องรุ่นเก่า จะไม่สามารถอัปเดตได้นะครับ ก็คือคุณได้มาแบบไหนติดตั้งลงไปแบบไหน มันก็จะมีเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถอัปเดต driver ได้ ไม่สามารถอัปเดต Windows ได้ ก็จะได้แค่นั้นนะครับ แต่นะครับไม่ต้องตกใจนะ ที่ว่าไม่สามารถอัปเดต driver ได้นะครับ มันเป็น driver ที่ Windows มันไปดึงมาเฉยๆนะครับ แต่เรายังสามารถที่จะไปดึง driver จากบริษัทผู้ผลิตนะครับ อย่างเช่นผมใช้ Acer อย่างนี้ ผมก็ไปโหลด driver จากเว็บ Acer ลงมาก็ได้นะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็จะเหมือนเพื่อนนั่นละ เพียงแต่ว่าฟังก์ชันบางอย่างที่เพื่อนได้ใช้งานนะครับ Windows 11 ทำ Paint เวอร์ชันใหม่ทำโปรแกรมนั่นนี่เวอร์ชันใหม่ ต้องอัปเดตถึงจะมีอย่างนี้เราไม่มีเหมือนเพื่อนนะครับ เพื่อนรุ่นเก่านะครับ แต่นะครับผมคาดว่า มันมีวิธีลัด นะครับ เดี๋ยวผมจะทำผมจะลองดูนะครับ รอติดตามกันแล้วกันนะครับ มันจะมีวิธีลัดก็คือ เวอร์ชันเต็มนั่นแหละที่ลงในเครื่องรุ่นใหม่ได้นะครับ ที่บอกว่าลงในเครื่องรุ่นเก่าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูจะ modify มันให้มันสามารถลงในเครื่องรุ่นเก่าได้ สามารถอัปเดตได้นะครับ ก็รอนะครับ ผมว่ามันน่าจะทำได้นะครับ ต้องได้ดิยังไงต้องได้นะครับ ไม่ได้ก็ต้องได้นะ แต่ผมก็มีเครื่องรุ่นใหม่อยู่ตัวหนึ่งผมจะลองอัปเดตให้ดูในวันที่ 5 นะครับ ว่ามันผ่าน มันทำยังไงอัปเดตยังไงนะครับ คือวันที่ 5 จะลองในเครื่องที่เป็นรุ่นใหม่ก่อน เครื่องรุ่นเก่าก็จะลองทำให้ดูว่ามันไม่ผ่านมันเป็นยังไงนะครับ แน่ๆบางทีอาจจะมีวิธีลัดนะครับ ก็จะเดี๋ยวจะซอกแซกหาดูให้นะครับ เดี๋ยวก็ พอจะเป็นแนวทางนะครับเนาะเห็นหลายคนถามมาว่าผมต้องลง Windows 11 ไหมวันที่ 5 นี่ผมเพิ่งซื้อคอมมาใหม่ ผมจะอัปเดตยังไง จากตรงนี้อัปเดตได้เลยไหมนะครับ ก็คือสรุปก็คือเราต้องไปลง Windows 10 นะครับ กลับไปเป็น Windows 10 เมื่อวันที่ 5 แล้วก็อัปเดตไปเป็น Windows 11 นะครับ แต่ Windows 11 ไปเป็น 11 นี่ ต้องลอง แต่ไม่น่าได้นะครับ หรืออาจจะได้ก็แล้วแต่ไม่รู้ลองดูนะครับมันนั่นที่ผมทำให้ดูทั้ง 2 แบบเลย จาก 11 ไปเป็น 11 เลยจะได้ไหมจาก 10 ไปเป็น 11 นี่ชัวร์นะครับ ชัวร์แน่นอนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมกำลังอัปเดตนะครับ อัปเดต Windows นะครับ อัปเดตทำไมไม่รู้เนี่ยอีก 4-5 วันก็จะได้ format แล้วนะครับ โอเคนะครับนะ ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามแล้วก็ดูวิดีโอมาโดยตลอดนะครับ ผมก็ ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ แฟนคลับนะครับ ตัวจริงนะครับ เห็นหลายคนนะครับ ลงคลิปไปปุ๊บดูปั๊บเลยนะครับ ทั้งที่ไม่มีสาระอะไรมากมายหรอกนะครับ ก็ดูนะครับว่ามันมีอะไรมานะครับ มันเป็นงานอดิเรกของผมนะ ผมมีงานประจำอยู่ ตอนนี้เป็นงานอดิเรกที่ทำนะครับทำไปนะครับ มีเวลาว่างก็ทำลงไปนะครับ ก็ เพราะว่าผมอยู่หน่วยงานนะครับ อยู่ในงานของราชการก็ได้ซ่อมคอมตรงนั้นตรงนี้ ผมคิดว่านะผมได้ซ่อมคอมนี่ ได้ทำนั่นทำนี่ดีกว่าซ่อมแล้วมันเปล่าประโยชน์ไป ซ่อมแล้วหายไปเลยนะครับ คนอื่นมีปัญหาเดียวกันซ่อมไม่เป็นเนี่ย ผมก็เลยถ่ายเป็นคลิปนะครับ ถ่ายเป็นวิดีโอเนี่ยครับเอาลง YouTube ให้คนอื่นเข้ามาแก้ปัญหาแบบเดียวกับเราได้ ผมว่ามันจะมีประโยชน์มากนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำคลิปลงไปในช่อง YouTube นะครับ โอ้ยเหนื่อย หายใจไม่ทันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ